สวัสดีครับคุณผู้ชมผม NAE THACHAKORn คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีแก้ไขโพสต์สาธารณะไม่มีใน Facebook นั่นเอง ถามว่าทำไมต้องมีโพสต์สาธารณะด้วยนะครับ เนื่องจากว่านะครับ โพสต์สาธารณะนะครับจะจัดการนะฮะ ให้คนที่เป็นเพื่อนและไม่ได้เป็นเพื่อนใน Facebook สามารถที่จะติดตามเราได้ สามารถที่จะมองเห็นโพสต์ในฟีดข่าวของเราได้ สามารถที่จะคอมเมนต์หรือแสดง ความคิดเห็นในโพสต์แต่ละโพสต์ของเราได้นั่นเอง นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีโพสต์สาธารณะ โอเคเราไปดูวิธีแก้ไขกรณีที่เราไม่มีโพสต์สาธารณะกันเลยนะครับ โดยทั่วไปนะครับคนที่เล่น Facebook จะมีโพสต์สาธารณะกันทุกคนนะครับอย่างเช่นนะฮะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ Facebook แล้วก็เข้าไปที่เมนูสามขีดด้านบนขวามือครับ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมปัดขึ้นให้สุด แล้วเข้าไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว หลังจากนั้นไปที่การตั้งค่า แล้วก็ปัดขึ้นครับ ในโหมดของความเป็นส่วนตัวนะครับจะมีอย่างนี้ เห็นไหมโพสต์สาธารณะนั่นเองนะครับ นะฮะตรงเนี้ยมันบอกว่าจัดการคนที่สามารถติดตามคุณและแสดงความคิดเห็นในโพสต์สาธารณะของคุณได้ ในส่วนนี้นะครับโดยปกติแต่ถ้ากรณีนี้เนี่ยผมจะอย่าง นะ สมมตินะครับคุณผู้ชมเข้าไปที่ Facebook ก่อน เหมือนเดิมครับเข้าไปที่เมนูสามขีดด้านบนขวามือเลย แล้วก็ปัดขึ้นให้สุด ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ปัดขึ้น เนี่ยความเป็นส่วนตัว จะเห็นว่า ในโหมดนี้นะครับ ไม่มีในส่วนของ โพสต์สาธารณะนะครับเห็นไหมครับผมต่างกันกับเครื่องขวามือเห็นไหม จะมีโพสต์สาธารณะ นะครับแต่ในตรงนี้ จะไม่มีโพสต์สาธารณะ โอเคเรามาแก้ไขเครื่องซ้ายมือกันนะครับผมจะให้เครื่องนี้มีโพสต์สาธารณะนะครับผมอันดับแรกคุณผู้ชมปัดออกไปก่อนเลย แล้วออกไปให้ออกจากหน้าจอ Facebook เลยนะครับ หลังจากนั้นให้เข้าไปใหม่เข้าไปที่ Facebook ครับ โอเคแล้วก็ไปที่เมนูสามขีดด้านบนขวามือ หลังจากนั้นแตะไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับในที่นี้นะครับของผมจะไม่มีรูปโปรไฟล์นะครับเพราะว่าเฟซนี้เป็นเฟซใหม่นั่นเองเพื่อทำออกมาเพื่อทำคลิปให้คุณผู้ชมดูนั่นเองแตะไปที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่นะครับโปรไฟล์ของเราแล้วให้คุณผู้ชมปัดขึ้นครับ นี่ฮะ แล้วมาแตะตรงนี้แก้ไขรายละเอียดสาธารณะ เราก็แตะเข้าไปครับ หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมปัดขึ้นให้สุดเลย เรามาดูตรงนี้นะครับนี่ฮะแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับของคุณ นะครับแถบนี้ด้านล่างเราก็แตะเข้าไปครับ เสร็จแล้วให้คุณผู้ชม ปัดขึ้นครับ นี่ครับมาอยู่ตรงนี้เลย ข้อมูลพื้นฐาน นะฮะข้อมูลพื้นฐาน เราจะทำการแก้ไขวันเดือนปีเกิดนะครับ ตรงนี้นะครับผมแตะที่แก้ไขครับ มันจะมีแก้ไขวันที่เกิดเดือนเกิดแล้วก็ปีที่เกิด ในส่วนนี้นะครับ ผมได้ตั้งไว้เป็นปีเกิด2003นะครับเท่ากับ17ปีนั่นก็หมายความว่า มันต่ำกว่าเกณฑ์ของ Facebook ที่ให้ไว้นั่นเองนะครับดังนั้นในโพสต์สาธารณะจึงไม่เปิดให้เราใช้งาน นะครับผมในส่วนนี้ให้คุณผู้ชมแก้ปีเกิดครับ แตะไปที่ไอ้ตรงรูปสามเหลี่ยมเล็กๆตรงปีเกิดครับตรงเนี้ยนะฮะแตะไปเลย หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมแก้ปีเกิดให้มากกว่า18ปีหรือเอาชัวร์ๆเลยมากกว่า20ปีได้ยิ่งดีนะครับเราก็แตะเข้าไป นะครับ เอาเป็น นะเอาเป็น1980ไปเลยนะครับ ให้มันเกิน20ปีขึ้นไปครับชัวร์ๆดี โอเคเจอครับ1980แล้วก็แตะไปครับผม แล้วก็ตอบตกลงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นให้คุณผู้ชมปัดขึ้นเพื่อทำการบันทึกครับ เดี๋ยวดูก่อนเพื่อความมั่นใจ โอเคฉันยืนยันว่าฉันอายุ40ปีนี่เห็นไหมครับผมอายุ40ปีแล้ว ก็คือง่ายๆคือเมคอายุขึ้นมาครับผมปัดขึ้นเพื่อทำการบันทึกครับ นะครับผมอยู่ไหนเอ่ยบันทึกอยู่ที่ไหนเอ่ย นะครับ อ๋ออยู่ด้านบนขออภัย บันทึกอยู่ด้านบนนะครับ ทำการบันทึก นะครับเราต้องบันทึกนะครับถ้าไม่บันทึกนะครับเครื่องจะ ไม่ตอบรับนะครับไม่ตอบรับการแก้ไขของเราตอบโอเคครับ ในส่วนนี้นะครับให้คุณผู้ชมผมลืมไปนะครับเราจะต้องทำการยืนยันอายุนั่นเองนะครับผมขออภัยคุณผู้ชมเราจะต้องทำการนะครับตรงนี้ฉันยืนยันว่าฉันอายุ40ให้แตะตรงนี้ครับตรงสี่เหลี่ยมนะครับผมลืมไปขออภัยคุณผู้ชมเราต้องแตะตรงนี้ก่อนเนาะ นี่แล้วทำการบันทึกใหม่คุณผู้ชม อยู่ไหนบันทึกนะฮะด้านบนครับ โอเค เดี๋ยวก่อนนะขอตอนนี้กำลังประมวลผลอยู่เรียบร้อย หลังจากนี้ไปคุณผู้ชมก็ back ออกไปเลย นะครับ back ไปให้สุด นะครับ แล้วก็กดไปตรง split ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการปิดทั้งหมดเลยนะครับ นี่ง่ายๆเลย หลังจากนั้นให้คุณผู้ชมเข้าไปที่ Facebook ใหม่เลย หลังจากนั้นไปที่โปรไฟล์ของเราเลยนะครับนะตรงนี้ก็ได้เนี่ยเข้าไปที่โปรไฟล์ของเราเข้าตรงส่วนนี้ก็ได้นะครับผม แล้วลองเข้าไปดูใหม่สินะครับยังอายุ 40 เหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าปีพ.ศ.เกิดยังเหมือนเดิมหรือเปล่า เราก็เข้าไปเช็คใหม่ครับ นะแก้ไขรายละเอียดสาธารณะ แล้วก็ปัดขึ้นครับ ปัดขึ้นให้สุดนี่ฮะเข้าไปเหมือนเดิมฮะแก้ไขข้อมูลเกี่ยวกับของคุณ นี่ครับปัดขึ้น โอเคนะครับ 13 กันยายน 1980 แสดงว่า ตอนนี้ Facebook ได้ทำการ refresh ของเราใหม่แล้วนะครับ เป็นปีพ.ศ.ใหม่แล้ว แล้วก็ back ออกไป back ไปที่ตรงหน้า feed ข่าวของเรานะครับ นี่ฮะหน้า feed ข่าวของเราเนาะนะครับ ออกไปใหม่เลยก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เข้าใจง่ายๆ หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็เข้าไปที่ Facebook ใหม่เลย แล้วก็ไปที่เมนู3ขีดด้านบนขวามือครับ แล้วก็ปัดขึ้นที่สุด เข้าไปเหมือนเดิมเลย การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว เราไปที่การตั้งค่าครับ แล้วก็ปัดขึ้น นี่ความเป็นส่วนตัวนะครับผม นี่มาแล้วเห็นไหมครับ โพสต์สาธารณะ คราวนี้คุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าไปเพื่อตั้งค่า เกี่ยวกับโพสต์ของเรานะครับ ให้เป็นสาธารณะอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม และนี่ก็คือวิธีแก้ไขโพสต์สาธารณะไม่มีใน Facebook ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE THACHAKORN ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ผม NAE THACHAKORN ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ